มาแล้วจ้าเทยทายบอลวันที่ สาม สิงหาคม ยังต้นเดือนอยู่นะ วันนี้เธอยกมา สี่ คู่เช่นเคยจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะทุกคนมีทั้งสูงทั้งต่ำบันเทิงแน่นอน นะมาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้าง คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของคาราบักแล้วก็เฟเรนวารอซี่นะ คู่นี้เตะกันตอน สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีหรือว่าประมาณ ห้าทุ่มนั่นเอง คู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่ของโบโดกริมแล้วก็ซากิลิสนะ คู่นี้เตะกันตอนสี่เวลาเดียวกันเลยก็คือประมาณ ห้าทุ่ม คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของมัคคาบี้และไฮฟาแล้วก็ อาปาลอน ลิมาซอลนะ คู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนตรง คู่สุดท้ายคู่ที่สี่เนี่ยเป็นคู่ของดินาโมเคียฟแล้วก็สตอร์มการ์ดนะ คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งนั่นเอง มาดูกันว่าคู่ไหนสูงคู่ไหนต่ำนะทุกคน มันมีทั้งสูงทั้งต่ำวันนี้ที่ยกมา มาดูคู่แรกกันก่อนนะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของคาราบัก แล้วก็เฟเรนวารอซี่นะ คู่นี้ก็คาราบักเป็นเจ้าบ้านเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเฟเรนวารอซี่นะ เจ้าบ้านเนี่ยภายใต้การนำทีมของกรูบานกรูบานอฟนะ แพ้มาในเกมล่าสุดก็จริง แต่ก็ยังเข้ารอบด้วยสกอร์รวมที่มากกว่า ในส่วนของผลงานในการเฝ้าบ้านของทีมก็ยังเป็นจุดขายอยู่ ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเรนวารอซี่เนี่ยภายใต้การนำทีมของสตานิสลาฟนะ และมาตรฐานของผลงานก็ยังคงทำได้ดีมาต่อเนื่อง เกมเปิดหัวเกมลีกก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือปุสกาดอะคาเดเมียนะ ดูแล้วเกมนี้เนี่ยเฟเรนวารอซี่นะมาตรฐานของทีมไม่ได้เป็นรองอยู่แล้ว แม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมแต่ก็น่ารุ้นว่าจะเอาอยู่นะจ๊ะสำหรับคืนนี้ คิดว่ามีสกอร์แน่นอนสำหรับคู่นี้ เว็บเปิดไปที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกนะจ๊ะ เราเชียร์สูงจ้ะ เราคิดว่ามีขั้นต่ำอยู่แล้ว สอง ลูก น่าจะมีลูกที่ไปลุ้นลูกที่สามกันสำหรับคู่นี้นะ สูงนะจ๊ะ คู่ที่สอง เป็นคู่ของโบโดกริม แล้วก็ซากิลิสนะ คู่นี้โบโดกริมเป็นเจ้าบ้าน เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมซากิลิส โดยเจ้าบ้านโบโดกริมเนี่ยภายใต้การนำทีมของคเยอทิว ยังคงเดินหน้าพาลูก ลูกทีมสานต่อผลงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะ เกมที่แล้วของพวกเขาเป็นการเอาชนะอาอาเลซุนมาได้ ซึ่งก็ทำให้ตลอด สาม เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นการเก็บชัย มาได้ทั้งหมด ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับเจ้าบ้าน ทางฝั่งซากิลิสทีมเยือนเนี่ย กุนซือวาราดิเมียเซบูริน มาด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเช่นเคย ผลงานในรอบที่แล้วก็เป็นการผ่านทีมอย่างเมาโมมาได้ ทำให้ตลอด แปด เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นเป็นการ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ดูแล้ว ดูแล้วเกมนี้เนี่ยโบโดกิมมาตรฐานการเฝ้าบ้านของทีมก็ยังเป็นจุดขายก็จริง แต่ทว่าซากิลิสเนี่ยยังมาด้วยมาตรฐานในเกมเยือนที่สูงอยู่แล้วด้วยนะ ดังนั้นเกมนี้เนี่ย ทีมเยือน น่าจะแบบลุยได้อยู่ คิดว่าสกอร์ก็มีอยู่แล้วเช่นกันในเว็บเนี่ยเปิดมาที่สามลูกนะทุกคนเราคิดว่าไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่ๆนะก็คือน่าจะมันสำหรับคู่นี้นะ บันเทิงแน่นอนคู่นี้ลองไปลุ้นกันดูนะจ๊ะเลือกทีมที่ชอบได้เลยเราว่าเฉือนๆแหละแต่ว่าสกอร์มีอยู่แล้วขั้นต่ำก็คิดว่าสามลูกอืมไปลุ้นลูกที่สี่เลยจ้ะคู่นี้สูงเช่นกันคู่ที่สาม เป็นคู่ของมัคคาบี้ไฮฟาแล้วก็อปอลลอนนะ คู่นี้เนี่ยมัคคาบี้ไฮฟาเป็นเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอปอลลอนนะ โดยเจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟาภายใต้การนำทีมของมารักบาคาพาทีมผ่านเกมยากเหนือทีมอย่างโอลิมปิกอสมาได้ในเกมที่แล้วแถมเป็นการเล่นนอกบ้านด้วยแม้ว่าสภาพรวมของผลงานยังฝืดอยู่แต่แต่ภาพรวมในเกมอย่างเป็นทางการก็ยังทำได้ดีนะทำได้ดีมาต่อเนื่อง ทางฝั่งทีมเอ่อทีมเยือนอย่างอปอลลอนเนี่ยภายใต้การนำ นำทีมของอเล็กซานเดอร์ซอนิเกอร์ ผลงานของทีมก็ยังคงไม่เข้าที่เข้าทางแต่อย่างใดในเกมปรีซีซั่น ซึ่งผลงานในเกมล่าสุดก็ยังเป็นการแพ้มาต่อโตริโนซึ่งก็ทำให้ตลอดสี่เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะสำหรับทีมเยือนดูแล้วเกมนี้เนี่ยมาคาบี้ไฮฟาต้องการกลุ่มความได้เปรียบให้ได้อยู่แล้วประกอบกับความสดใส เอ่อความสดของทีมเองก็ยังคงเหนือกว่าดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะลุ้นเก็บชัยได้ก่อนนะก็คือทีมนี้เจ้าบ้านดูแบบทรงดีกว่าชัดเจนมากนะในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเท่านั้นเองแต่ แต่ว่าเราเชียร์ต่ำนะสำหรับคู่นี้นะเราคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะทำประตูได้อย่างเดียวอืมสำหรับเรานะเราคิดว่าทีมเยือนน่าจะทำประตูไม่ได้ เราก็เลยเชียร์ต่ำทุกคนคิดว่ามีไม่เกินสองลูก ลองตามกันดูคู่นี้ต่ำนะคู่ที่คู่สุดท้าย คู่ของดินาโมเคียฟแล้วก็สตวมกาสนะคู่นี้เนี่ย ดินาโมเคียฟเป็นเจ้าบ้านเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมสตวมกาสโดยเจ้าบ้านดินาโมเคียฟเนี่ยภายใต้การนำทีมของ มีมีเอ่อมีเชียลูเซสคู พาทีมเอาตัวรอดมาได้ในรอบที่แล้วด้วยการผ่านทีมอย่างเฟเนบราเซ่มาได้ แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมของผลงานก็ยังไม่ได้เด่นอะไรนักนะทางฝั่งทีมเยือนภายใต้การนำทีมของคริสตีอัน อิลเซอร์นะ มาด้วยมาตรฐานของผลงานที่ดีต่อเนื่องซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเป็นการเอาชนะในเกมยากมาได้เหนือเรดบูล ทำให้ผลงานตลอดสี่เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขาเนี่ยยังคงไม่แพ้ใครเลยดูแล้วเกมนี้เนี่ยทีมเยือน น่าจะแบบความเก่าในการอ่ารายการนี้เป็นรองก็จริงแต่ถ้าว่าดินาโมเคียฟก็ยัง ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีอะไรมากนักนะก็คือยังแบบเทียบก็ได้ก็แบบ สูสูสีสีไป <laughs> สูสีนั่นเองนะก็ลองอันนี้เลือกเลือกทีมที่ชอบเลยส่วนสกอร์เนี่ยเราคิดว่ามีไม่เยอะนะสำหรับคู่นี้นะเราอาจจะแบบออกมาแบบ หนึ่งหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยในเว็บเปิดมาแค่ สองถึงสองจุดห้า ลูกแต่เราคิดว่าน่าจะไม่เกินสองลูกหรอกคู่นี้เราเลยลุ้นต่ำนะลองลุ้นต่ำดูเท่ากับสี่คู่ที่เราทายมา คาราบักแล้วก็เฟเรนวารอซี่นะเว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกสูงนะจ๊ะโบโดกริมกับซังกิลิสเนี่ย เอ่อเว็บเปิดมาที่ สาม ลูกเล่นสูงไปเช่นกันจ้ะคู่ที่สามเนี่ยมัคคาบี้ไฮฟาแล้วก็อปอลลอนเนี่ย คู่นี้เว็บเปิดมา สองจุดห้า ลูกเราเชียร์ต่ำนะดินาโมเคียฟแล้วก็สตวมกาดเนี่ยเว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกเชียร์ต่ำเช่นกันจ้าลองตามกันดูนะจ๊ะทุกคน ใครชอบคู่ไหนเชียร์คู่ไหนคอมเมนต์คุยกันได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีจ้า